Good morning เด็กๆ Good morning แล้ว Good morning <laughs> เช้านี้นะคะเราก็ได้อาหารใกล้โรงแรม นี่มี chicken wing มี มีบะหมี่ อร่อยไหมลูก
อะไร
ที่เด็ดเขาคือเกี๊ยวซ่านะร้านนี้ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่าร้านไหนอะร้านอะไรก็ไม่รู้ว่าร้านเนี้ย แต่หน้าตาอาหารดีมาก พอทานเสร็จแล้วก็จะมาคาเฟ่แมวตรงนี้นะคะ ชื่อเนโกะคาเฟ่เขาเปิด อ๋อเขาเปิดบ่ายโมง นี่ว่าจะพาเด็กๆมาเล่นที่นี่นะคะ ก็เป็นโซนร้านอาหารที่ใกล้ๆโรงแรมเรานะคะ แล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลเลยนะ เราก็คือลงมาแล้วก็เดินดูว่ามีร้านไหนบ้างที่เรากินได้ เราไปกินแล้วโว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 ้วตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่ในคาเฟ่แมวแล้ว ว้าวเมียวเมียวเว้ยเปิดประสบการณ์นะครั้งแรกเลยนะ นี่ก็คือค่าบริการนะคะ หกสิบ นาที หนึ่งพันสามร้อย เยนนะ ขนม มี candy มีอะไรตรงนี้นะคะ อันนี้คือกินได้หมดอาจ้ะอาจ้ะอาจ้ะ
นี่ไงแบบอันใหญ่
มากเลย ว้าว ไหน อุ้ยเดินมาเล่นแล้ว มาเล่นแล้วกะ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 มั่ง ชอบไหมลูก โอ้ย
หวา มาจับได้
อู้อยากเล่นกับฉันเหรอ นี่ ฉันจะจับกินให้หมดเลยงำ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 เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย ไงแม่เจ้ามนุษย์พวกนี้เนี่ยเฮ้ยเหนื่อยละ หนู หนูไปเล่นทางอื่นได้ไหมลูก แมวเหนื่อยละ ไปเล่นทางอื่นแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้างมิน่า มินา มินา <laughs> มิน่านะคะ อยู่แถวเทนจินนะคะ ของเยอะมาก อาณาจักรของเด็ก ที่คีบตุ๊กตาต่างๆ แล้วเมื่อกี้นะคะก็มีทั้งโมเดลการ์ตูน มีเครื่องเกม Nintendo แผ่นเกม การ์ดยูกิ โมเดล เอ่อ เสื้อ Uniqlo ที่ใหญ่ ช็อป Uniqlo ที่ใหญ่มาก สามชั้น เสื้อแบรนด์ญี่ปุ่นต่างๆ แล้วก็คนเยอะมาก หรือว่าเป็นเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่รู้นะคะ แต่คนเยอะจริงๆนะเหมือนแบบพวกโซนโปเกมอน การ์ดต่างๆ เนี่ย แล้วก็มีพวกโมเดลเนาะ การ์ตูน อะไรอะดราก้อนบอลเหรอ เออ ต่างๆ ก็เหมือนเป็นพวกแบบสะสมเนาะ บลูอายอะไรของเขาก็ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ วันพีซการ์ดเกม นี่นะ ในที่สุด <laughs> ป๊าป๊าเล่นให้ โอ้ ได้แล้ว หมดไปกี่เหรียญ
โอ้ยจะน่าจะพันกว่าเหรียญ
น่าจะ <laughs> เอ๊ะได้แล้วโอ้ป๊าป๊าเล่นให้ <laughs> นี่เอาอันนี้เอาอันนี้ อันนี้อยากได้ อันนี้หมาม่าอยากได้ หมู Toy Story นักตู้ต้องแลกเพิ่ม ไป ไปกันฮะ ไปกันฮะ ตอนนี้นะคะ หมดไปสามมีหมดไปหกเหรียญแล้ว
ไปสามพันเยน
<laughs> หมดไปสามพันเยนแล้วครับตอนนี้ กับน้องหมูของเรา มาเลยลูก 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 เอ้ยอ้ายหมูต้องได้กลับบ้าน อ๋อ มีที่ตักทรายด้วย ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับแล้วลูก <laughs> ไปกันค่ะ สูงไหม โดด นี่ร้านนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อาซิดแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นๆนะ เราอยู่ที่ฟุกุโอกะ ฟุกุโอกะทาวเวอร์
เย็นจริง สิบห้า องศา
เย็นจริง ตอนนี้ สิบห้า องศา เนี่ย ร้านน่ารักมาก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าทะเลอะไร นี่นี่นี่ โมโมชิ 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 อะไรสักอย่างเนี้ยแหละค่ะ มันอยู่ตรงฟุกุโอกะทาวเวอร์เลย ทะเล ทะเลฟุกุโอกะ โอ้ my god <laughs> ไม่แล้วมันประทับใจตรงไหนรู้ป่ะแบบ เนี่ยแล้วมันเป็นอะไรแบบ พระอาทิตย์ตกค่ะ เป็นพระอาทิตย์ตก โอ้โห ให้ดู อันนี้วันอาทิตย์คนก็เยอะ แต่ก็โอเค มีที่นั่ง คนก็ไม่ได้พลุกพล่านเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปก็คือ อย่าพยายามให้ติดคนเท่านั้นเอง ดูดิ ดูดิ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เอ่อ ตามข้างทางนะ ตามชายหาดนะ เขาก็จะมีร้านแบบนี้ เนี่ย ร้านปิ้งย่าง ร้านทาโกยากิ มีไอศครีม มีเหมือนแนวแบบ เหมือนฮาวาย เหมือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราได้นี้ทาโกยากิ ลมแรงมากตอนนี้ สิบห้า องศา เนี่ยก็จะมีแบบ ข้าวโพดอะไรใดๆนะ เรากำลังจะไปที่ฮุยสเทนบอสนะคะ เราก็ใช้ตั๋ว เจ อาร์ North Kyushu Pass นะคะ ใช้ตั๋วนี้นะคะไปจอง แต่ว่าปุ๋ยอะไม่ได้จองเอ่อออนไลน์นะคะ ก็เลยไปจองที่สถานี เจ อาร์ ตั้งแต่วันมาถึง ก็บอกว่าเราเนี่ยจะไปฮุยสเทนบอสวันนี้นะ อะไรเงี้ยเขาก็ลงคิวให้เลย แล้วก็คือสามารถใช้บัตรนี้ได้เลยค่ะ <laughs> มาตอนนี้นะคะเราก็รอขึ้นรถไฟนะคะ เราขึ้นรถไฟที่สถานีฮากาตะนะคะ ตั๋วนะคะไม่มีแบบสำหรับเข้าอย่างเดียวแล้วนะ ต้องเข้าไปแล้วก็รวมเครื่องเล่นด้วยนะคะสำหรับราคาบัตรนะคะ ก็ผู้ใหญ่นะคนละประมาณพันเอ่อประมาณพันเจ็ดร้อยบาทนิดๆนะคะ แล้วก็เด็กต่ำกว่าสี่ขวบเข้าฟรีนะคะ แล้วก็จะมีตั๋วราคาเด็กนะคะสี่ขวบถึงเจ็ดขวบประมาณแปดร้อยกว่าบาทเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เข้าไปดูที่ตามเว็บไซต์ต่างๆที่เขารับจองได้นะคะ ถึงแล้ว สองชั่วโมงที่รอคอย โอ้โห แดดแรงมากเลย <laughs> แต่ว่าอากาศดีไหมคะ อากาศดีมากค่ะ แต่ว่ามีแดด อู้หน้าผากย่นเลยนะคะ นู่นทีมงานอยู่ข้างหลัง โอ้สวยมาก ดู เป็นทะเลต้องคู่หูคู่ฮา
ชุดเดียวกัน
ใส่ชุดเดียวกันด้วย จะได้ไม่หลงทาง เอ๊ะ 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 อ๋อ ที่นี่เขาคือโรงแรม ว้าว เด็กๆตื่นเต้นใหญ่นึกว่าจะได้มาปราสาทนี้ จริงๆไม่ใช่นะ แล้วโฮเทล โอกุระ อ่า แลก ticket เข้ามานะคะ ก็จะมาเจอนี่เลย โรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ไม่ไม่ใช่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันคืออะไรนะ เหมือนมันเป็นโรงเรียนเท็ดดี้ตอนเนี้ย เนี่ยน่าจะเข้าไปก่อนเนี่ยน่าเข้า เนี่ยเข้าไปทางนี้ก่อนแล้วก็ทะลุข้างหลัง นี่บ้านเท็ดดี้เหรอ ว้ามีใครอยู่ไหมคะ มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน <laughs> เจอหมีหลงมาตัวหนึ่ง ว้า <laughs> ยืดออกมาแล้ว
เอาหน้ายื่นออกมา ยืดได้แค่นั้น
อ๋อ มันยืดได้แค่นั้นใช่ไหมโอเค โอเค โอเค ตอนนี้คือเที่ยงกว่าๆด่านแรกนะคะที่เรามาถึงก็คือไดโนเสาร์ เข้ามาเดินมาสักพักนะคะ ก็อยู่ทางขวามือเลย อุ้ย ไปต่อคิวดีกว่า
แต่แวะสวนนี้นานอยู่นั่นนี่เธอ
เรากำลังขึ้นชิงช้าสวรรค์กันค่ะ
อย่าไปใกล้ประตู อันถ้าจะดูนั่งตรงนี้นั่งข้างๆป๊าป๊านี่
เห็นไหมอะ ตอนนี้เรายังไม่อยู่ชั้นสูงที่สุดนะคะ ชิงช้าสวรรค์
เย้
พี่น้ำเมื่อกี้หมาม้าไปเล่นไอ adventure นะ
กง
เป็นไง
มาเช้า
หวาดเสียวมากร้องไห้เลยอ่ะ มันเหมือนแบบไม่ยากอะแต่ว่ามัน
อะไรก็บังไอ้
ร้องไห้ทำไมป๊าป๊าร้องไห้ทำไม
ร้องไห้เลย ฮัลโหลจุดสูงสุดของชิงช้าสวรรค์นะคะ เย้บ๊ายบาย เย้สูงสุดแล้วค่ะ สูงสุดแล้วลูก โอ้ อาม่าอยู่โน่น วันนี้นะคะเรามาวันจันทร์นะคะ คิวก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เรามานั่งนั่งเอ่อรอบสิบโมงนะคะ มาถึงนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว เล่นไปประมาณสองสามอย่างนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่ง <laughs> แต่ไม่ค่อยมีคนจริงๆนะ คือคนมันโอเคมากๆเลยอ่ะ เนี่ยเรากำลังจะพาเด็กๆนะคะ ไปเล่นเอ่อม้าหมุนสามชั้นนะคะ นี่คือ Forest Fantasy ข้างในนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เป็นแบบ ที่เหมือนที่เล่นของเด็กเลยข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Baby Care Corner ว้าว สามารถแบบนั่งป้อนข้าวได้อะไรได้ในนี้เลยอ่ะ โอ้โห เหมือนแบบที่ให้เด็กเขาเข้ามาพักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง มาแล้ว เป็นไงคะ นี่ไงเขาบอกว่าขึ้นทางนี้ได้นะลูก ปีนป่ายขึ้นทางนี้ได้เลย ทางนี้ก็ได้ นี่ไงเขามีลูกศรขึ้นขึ้นได้เลย นี่ อันนี้ก็เป็นข้างในนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย วู้วนขึ้นไป เหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลย นี่ไงมีทางเชื่อมลงมา สำหรับใครนะคะที่มีเด็กๆมานะคะ แนะนำเลยนะ ต้องมาดูนี่นะคะ เป็นเหมือนการแสดงน้ำที่เป็นแบบมีเรื่องเล่าแล้วก็มีน้ำจริงๆอะไรเงี้ยคือมันมันดีมากเลย
ไม่ปั่นแล้วจะกลับแล้วนี่
แล้วก็แสงสีเสียงคือสุดยอดเลยชอบไหมคะเป้เป้ย
ไปเป้ไปหยอดตุ๊กตานี้ไหมห้าพันเยน
ชอบ
ฮะมาเร็ว
<laughs> อาม่า
ห้าพันเยน
เอ้ยห้าร้อย
ห้าร้อยเยนเปล่าอาม่าชวนไปหยอดตุ๊กตา
มาเร็ว หยอดเร็ว
รีวิวเป็นยังไงคะ happy ไหม เห็นเป็นน้ำไหมคะ
อาม่าพา
ชอบไหม
อาม่าพาไปหยอด
โอ้ไม่ตอบเลยเลยแต่โอเค ถ้าเกิดใครมีเด็กนะคะ ก็แนะนำเลย แนะนำไหมคะมาที่นี่
แนะนำครับผม
เฮ้ยมันดีมากเลย มันเป็นสวนสนุกที่ ใหญ่ คนไม่เยอะ
ได้ทุกวัย
วี อาร์ มีโชว์แต่เสียดายมากเลยที่เราแบบไม่ได้
มาวันหนึ่งเก็บไม่หมดอ่ะ
เออ มาวันหนึ่งเก็บไม่หมด จริงๆเสียดาย
ต้องมานอนจะได้จะได้ดูไฟตอนกลางคืนด้วย
เนี่ยแล้วแล้วรอบหน้าถ้าเรามานะ เราจะเช่ารถอย่างนี้ แต่เราอะมารอบสิบโมงใช่ไหมก็คือกะว่าแบบ เดินจุกจิกจิกจิกไม่ได้อะไร แต่พอมาถึงปุ๊บ กว่าจะถึงทางเข้า กว่าจะแวะถ่ายรูปนู่นนี่นั่น กะว่าถึงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าโมงหกโมงเอ้ยห้าห้าชั่วโมงน่าจะแบบโอเคอยู่ได้แต่จริงๆเราว่ามันไม่พอ ถ้าเกิดใครไม่ได้นอนก็แนะนำให้มารอบเช้า เลย โอเค ตอนนี้คือเราก็เลยแบบรีบจำมา ไม่ได้ดูไฟเลยแต่คือคุ้มมากเลยอ่ะ อ่าอาม่าก็ประเดิมนะคะกับเส้นทางไปวัดนันโซอินค่ะ เราก็ต้องมาตีเป็นเพลง นี่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดนันโซอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็แวะกินไก่ก่อน
ไก่แล้วเดินขึ้นมา
หน้าทางเข้านะ ออกจากสถานสถานีปุ๊บมองซ้ายมือก็จะมีคุณยายขายไก่ทอดนะคะ อร่อยมาก รสชาติเหมือนที่ไหน
ที่ที่เมืองไทยเลยค่ะ
<laughs> รสชาติเหมือนบ้านเราเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครมานะแล้วโหยอาหารไทยก็คือสามารถซื้อตุนได้เลยสามปีกเนาะสามปีกหรือสี่ปีก
โอ้เยอะกว่านั้นอยู่
สี่
ปีก
สี่ปีกเจ็ดร้อยเยนสี่ปีกเจ็ดร้อยเยนก็คือซื้อตุนได้เลยอร่อย
สี่ เหมือน เหมือนเหมือนไก่ทอดบ้านเราเลยรสชาติ
เออ เหมือนไก่ทอดบ้านเราเลยนะคะ แล้วเราก็มาถึง อุโมงค์การเดินไปที่วัดพระนอนนะคะ มาเจอพระเจ็ดองค์นี้เขาบอกว่าทันใจสุดๆ พวกเราพลาดไม่ได้ ต้องขอพรกันซะหน่อย องค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ ว้าว คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เดินขึ้นมาก็ เล่นเอาหมดแรงอยู่นะ <laughs> ว้าว แดดแรงค่ะ แต่ว่าอากาศดีมากเลย นี่นะคะ คำเตือนนะ อ่าเรากำลังจะทำการขอพรที่ฝ่าเท้าของ พระนอนนะคะ นี่ป๊าป๊าก็พาเด็กๆไปแล้ว ไปไปขอพรกัน ตั้งจิตตั้งมั่นก่อน <laughs> เพราะว่า <laughs> ไปต่อคิวนะลูก โอ้โห ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลาล่าพอร์ตค่ะ ลาล่าพอร์ตนะคะ ก็คือกันดั้มที่ใหญ่ที่สุดเลย โอ้มันใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆ ใหญ่มาก ใหญ่แบบ เฮ้ย มันไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ เออ มันเหมือนไม่ใหญ่อ่ะ ดูในทีวีที่เขารีวิวกันน่ะแต่เราเห็นตัวจริงแล้วมันคือใหญ่มาก หรอ เมื่อกี้เขามีการแสดงด้วยห้าโมงเนาะ สี่ห้าโมงเย็นประมาณนี้ นี่นะคะ ห้างลาล่าพอร์ตนะคะ มาถึงแล้ว โอ้โห เด็กๆเป็นไง เด็กๆเป็นไง ตัวใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหมกันดั้มอ่ะ โอ้โห ชอบไหมคะ ชอบหอมแก้มหน่อยสิ จืนใจจริงโอ๊ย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 
ไปเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวจะถ่ายให้ไป
เขาบอกว่ามันเป็นที่แบบใส่คอ แล้วจะเย็น ยี่สิบแปด องศา เย็น ยี่สิบแปด องศาเลยนะ
ใหญ่ได้ไหม อันนี้ก็มาไม่นะเปิดไม่ได้ มามีกับ
วันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายของการอยู่ที่ฟุกุโอกะนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวชิลๆสบายๆ เริ่มต้นของวันด้วยการมาช้อปปิ้งที่ใต้ดินค่ะ ช้อปปิ้งที่ subway นะคะ คนก็คือเยอะมาก อันนี้ขนาดเป็นเวลา เอ่อ ประมาณเที่ยงเนาะ อุ้ย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะ แล้วเป็นวันธรรมดา นึกว่าคนจะไม่เยอะ แต่ที่จริงคือแบบ คนเยอะ คนเยอะมาก แล้วเคยมาวันศุกร์แล้วเยอะกว่านี้อีก อันนี้วันธรรมดาก็ยังถือว่าเยอะ แต่ก็โอเคเดินได้ แต่เด็กๆต้องระวังหลงนิดนึงนะคะ ฟุกุโอกะน่ามามากเลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะเที่ยวไหนดีง่ายๆ แนะนำเลยค่ะ ฟุกุโอกะเป็นอะไรที่ เอาเข้าไปใน plan ได้เลยนะ ได้อีกแล้ว <laughs> ได้จากตู้นี้ ได้จากตู้นี้จะบอกแล้วมันกระพริบตาให้ฉัน มาริโอ เฮ้ยตอนนี้ญี่ปุ่นเขาแบบมาริโอมาแรงมาก แรงมาก อะไรก็มาริโอไปหมด น่ารักอ่ะ พวกเรานะคะกำลังจะไป Book Off ที่ มีน่าโนนนะคะ จริงๆ มีน่าเราไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ของมันเยอะมาก แล้วเรายังดูไม่จบ แล้วเราก็เลย ยังแบบอารมณ์ค้างอยู่ที่ Book Off แต่ทีเนี้ยมีน่าคือใกล้ที่สุดจากจุดที่เราอยู่ เราก็เลยอ่ะมาซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่าวันนั้นเรายังเดินไม่ครบนะคะ แต่จริงๆ Book Off เนี่ยก็จะมีหลายสาขาเหมือนกันเพื่อนๆก็ลอง search ดูว่า Book Off ที่ใกล้ของเพื่อนๆนี่มีอยู่ตรงไหนบ้าง Book Off มีอะไรบ้างก็จะมีพวก ของมือสองอะหลักๆก็คือมือสองอ่ะมีทั้งแบรนด์เนมมีทั้ง street brand เอ่อเครื่องประดับต่างหูรองเท้านาฬิกาอะไรเงี้ยคือมีเยอะมาก
หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งเสร็จนะคะ เราก็ไปกินข้าวเย็นนะคะ แล้วเราก็กลับโรงแรมทันทีเลยนะคะ รีบเข้านอนเก็บกระเป๋านะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปที่สนามบินในตอนเช้าค่ะ เพราะว่าเราบิน flight เช้ามากเลย
เราก็จอง flight ของ Air Asia นะคะ เป็น flight เช้าที่สุดเลย คือ เจ็ดโมงห้าสิบห้า นะคะ ไม่อยากกลับเลยอะรู้สึกว่า มานอน เจ็ด วันที่นี่ ก็คือเที่ยวประมาณ แปด วันใช่ไหม นอน เจ็ด คืนเที่ยว แปด วัน ยังรู้สึกว่ายังเก็บไม่ครบเลยอะค่ะ ยังรู้สึกว่า มันยังได้อีกอะ มันน่ามา แล้วก็ มันดี เฮ้ย มันครบนะ สิ่งที่ประทับใจก็คือสวนสนุก Huis ten Bosch หรือ Huis ten Bosch หรืออะไรก็ไม่รู้นะ สวนสนุกเขาก็คือน่าเที่ยว นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อาหาร อาหารถือว่าอร่อยแบบ อร่อยเกือบทุกอย่าง แต่เราอะไม่ได้หาข้อมูลเลยนะว่า มา Fukuoka ต้องกินอะไรบ้าง คือเห็นร้านไหนน่ากินก็คือกิน ร้านไหนน่าแวะก็คือแวะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แนะแนะนำก็คือ LaLaport นะ LaLaport ข้างบนน่ะคือ food court เขาอะอยู่ชั้นไหนเนาะ ชั้น ชั้นสาม ของกินเยอะมาก แล้วอาหารเป็นชุดเป็นเซตน่ะ ก็จะตกประมาณ สองสามร้อย นะคะ ประมาณนี้ แล้วอาหารเยอะมาก โอเค เอ้ย แต่ว่า LaLaport อะ รถเมล์อะ รถบัสอะจะหมดนะคะ วันนั้นอะเรากลับดึก
สามทุ่มกว่า
กลับสามทุ่มกว่า ไม่มีรถบัสแล้วอะ ต้องนั่งแท็กซี่เนาะ ต้องได้นั่งแท็กซี่ไป เพราะว่าเรารอรถบัสไม่ได้ รถบัสไม่มาเลยนะคะ ต้อง ต้อง ต้องวางแผนนิดนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ ใครที่ดูอยู่นะ อาจจะแบบมั่วบ้างอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ว้ายสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้ว บายบาย อย่าลืมติดตามช่อง
Peipei Whawha's Family
<laughs> Peipei Whawha's Family ค่ะ บ๊ายบาย